สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ อยู่ในช่องตี๋เฮงเก๋งมือสองนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับ วันนี้นะครับตี๋มี Toyota Altis มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สีนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสียอดนิยมนะครับ และสีขายดีมากๆนะครับ เหตุผลที่ขายดีเนี่ย เนื่องจากว่าสีเขาเนี่ยดูแลง่าย แล้วก็ดูให้เรียบหรูตลอดเวลารถสีประเภทนี้เก่ายากครับลูกค้า เอาละครับ เราไปดูรายละเอียดรอบคันกันเลยนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบหก นะครับ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนถ้าเกิดได้ไปนะครับ เป็นรถหน่วยงานนะครับ ลูกค้าปลดละวางนะครับ ดูไฟหน้า multi-reflector นะครับ กระจังหน้าแบบสองชั้นแบบนี้นะครับ ชุบโครเมียมให้เรียบร้อยนะครับ แบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รถเนี่ยอย่างที่ผมแจ้งไปตอนแรกคือเป็นรถผู้บริหารปลดละวางครับ เป็นรถหน่วยงานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ผ่านการใช้งานหนักๆหรือช้ำๆมาอย่างแน่นอนนะครับ ลูกค้ารับไปเนี่ยสบายใจตรงนั้นได้เลยนะครับ คันนี้เนี่ยได้เป็นแม็กสองสีแบบ two-tone อีกด้วยนะครับ ยางเนี่ยได้เป็นปี สองพันยี่สิบไหมถ้าผมจำไม่ผิด ป๊าบ อ่ะน่าจะใช่ครับลูกค้าเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ นี่ครับ ให้ดูรายละเอียดนะครับ ให้ดูโช้คนะครับ เป็นไงครับ ไม่มีเก่าสนิมไม่มีเกาะนะครับ ใครมองหาอัลติสนะครับ ไว้ใช้นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากนะครับ กระจกข้างนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ ไฟเลี้ยวเนี่ยมีให้ในกระจกข้างเลยนะครับ เห็นในตัวเลยนะครับ ฟิล์มเนี่ยเรายังไม่ได้ติดให้นะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าต้องการเนี่ยเดี๋ยวตี๋จัดให้แน่นอนนะครับ พร้อมนะครับ นี่ครับ หนังสือตัวอักษรโตโยต้านะครับ เห็นเด่นชัดเจนเลยนะครับ ดูนะครับ รายละเอียดตัวคันรอบคันนะครับ ผมบอกเลยว่ารถที่เนี่ยเกรด A ทุกคันนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เกรด A เนี่ยเราจะไม่คัดสรรให้ลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับ ผมบอกเลยว่ารถที่ออกจากผมไปนะครับ ผมจะดูให้ลูกค้าทุกจุดทุกซอกทุกมุมนะครับ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะครับ เปรียบเสมือนรถตัวเองนะครับ เราดูแลเอาใจใส่ลูกค้าทุกท่านนะครับ โอเคครับ ภายในนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ผม ด้านในได้เป็นเบาะหนังสีครีมนะครับ ดูนะครับ พวงมาลัยเนี่ย multifunction นะครับ โอเค เลขไมล์คันนี้อยู่ที่แค่แสนสี่ระบบ push start ด้วยนะครับ ลูกค้าน็อตสีดำอีกแล้วเห็นไหมครับ เราต้องการันตีนะครับ ตัวน็อตสีดำน็อตหน้าน็อตหลังไม่มีขยับนะครับ เดี๋ยวตี๋ให้ดูราคาเสนอขายปั๊บ นี่ครับ Toyota Altis นะครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน รถปี สองพันสิบหก นะครับ เลขไมล์แค่แสนสี่เนี่ย ผมบอกเลยว่าคุ้ม มากๆนะครับ โอเคครับ ใครอยากซุอยากทาบอยากอะไรเพิ่มเติมนะครับ ลูกค้าคอมเมนต์เข้ามาที่คลิปตี๋ได้เลยนะครับ ดูนะครับได้จอด้วยนะคันนี้ นี่เป็นไง ป๊าบไม่ใช่จอดิลูกค้าเขาเรียกว่า อ่า ตัวที่มากับตัวรถครับ โอเค เดี๋ยวเตะให้ดูห้องผู้โดยสารนะครับ เพิ่ม หากลูกค้านะครับอยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ ลูกค้าเข้ามาดูที่เสรีไทย หกสิบแปด นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ เข้ามาดูได้เลยนะครับ เขตมีนบุรีนะครับ ลูกค้าเราเป็นอาณาจักรรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะครับ แทบว่าใหญ่ที่สุดเลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูที่เก็บสัมภาระกันสักนิดหนึ่งนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดกังวลว่าตีพี่จะมาออกรถได้ไหมอะไรได้ไหมผมบอกเลยว่าออกมาเอามาออกได้แน่นอนนะครับ เรามีบริการนะครับไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับ ดูความใหม่ของน็อตนะครับ แล้วดูความใหม่ของผ้ายางนะครับ ผมบอกเลยว่าอัลติสเนี่ยเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของทางเพชรยนต์เลยนะครับ ถ้านึกถึงอัลติสต้องนึกถึงเพชรยนต์แล้วก็นึกถึงตีนะครับ ลูกค้า นึกถึงตีเนี่ยตีบริการลูกค้าแบบประทับใจอย่างแน่นอนนะครับ ค่อนข้างกว้างขวางนะครับ ที่เก็บสัมภาระนะครับอ่าใส่กระเป๋าเดินทางได้เนี่ยตีว่าจะมาสักสองถึงสามลูกนะครับ ย้ำว่าประมาณสองถึงสามลูกนะครับ กระจกเดิมโตโยต้าทุกชิ้นนะครับ ไม่มีการถูกเปลี่ยนมาอย่างแน่นอนนะครับ ดูเปิดประตูฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับให้เห็นมุมกว้างกันด้วยนะครับ เห็นทุกซอกทุกมุมนะครับหากลูกค้านะครับอยากทราบรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ ลูกค้า add ไลน์ตีนะครับที่เบอร์โทรตีแล้วก็ทักมาสอบถามตีเพิ่มเติมได้เลยนะครับณตรงนั้นนะครับเดี๋ยวตีจะอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับ กรณีว่าอาชีพนี้น้องตีออกได้ไหมออกได้ทุกสายงานนะครับ ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพนะครับ ดูนะครับ โอเค คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวรถนะครับ โอเคแล้วครับ สรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับ รถ Toyota Altis นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ผมย้ำนะครับว่าฟรีดาวน์ทุกอาชีพนะครับ เอาเป็นว่าถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ ตีฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กับช่องตีด้วยนะครับ ให้ตีได้มีกำลังใจนะครับทำคลิปดีๆมาให้พวกพี่กันเนาะ แล้วก็อ่าเพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวรอบต่อไปด้วยนะครับ เอาเป็นว่ารอบหน้าเนี่ยตีจะมารีวิวเป็นเก๋งคันไหนนะครับ ย้ำว่ารวมรถเก๋งนะครับในช่องนี้นะครับ ฝากรอติดตามชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนมากๆครับ